หนึ่งสองสามสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านกันอีกเช่นเคย
เย้
<laughs> พบกับ channel ที่มีชื่อว่า
Basic Boon
อ่า Basic Boon กลับมาแล้วนะครับผมก็คือต้องบอกว่าวันนี้เป็น Basic Boon ที่ไม่ธรรมดาเป็น Basic Boon เฉพาะกิจนั่นเองนะครับเพราะวันนี้เราจะมาต้องบอกเราอยู่ที่ไหนก่อนอันดับแรกเราอยู่ที่ไหนก่อน
เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ครับผมซึ่งเราจะมารับกับสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า
iPhone สิบสอง
iPhone สิบสอง Pro Max นั่นเองนะฮะต้องต้องเข้าใกล้ด้วยนะต้องเข้าใกล้ด้วยนะเออแน่นอนครับว่าเราก็ทำการจองมาแล้วจากทาง Apple นะเนาะเราก็มาตามวันเวลาที่นัดนะครับเพราะเราจองตั้งแต่วันแรกแล้วคืนแรกเลยทีเดียวนะครับผมอ่า
มองไม่เห็นอะไร
แน่นอนครับ หลายคนบอกมองไม่เห็นแต่ไม่ไม่เอาเราจะโชว์แค่นี้พอโอเคใครที่จะเอา คิว อาร์ code แคปไปแล้วก็มารับเครื่องไม่ได้ไม่ทันแล้วนะครับพอเรารับไปแล้วนะครับแน่นอนฮะโอเคถามว่าจะเป็นอย่างไรฮะพูดเลยว่าโปรด
เบ ติดตาม
ครับผมสำหรับตอนนี้ไปเรามาลุยกันครับผมมามามา
ได้
สอง Pro Max นั่นเองครับผมอ่าด้านไหนวะอ่าด้านไหนวะด้านนี้มั้งอ่านี่สวยงามฮะสวยงามครับผมอ่าเราจะมาแกะกล่องกันนะครับผมมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Okay, but so um, so my, my problem now is I need a really a good confirmation that it's going to work in Germany because I go back I go back next week.
อื ม อืม อื ม ต้องบอกว่าสวยงามเอานะฮะหนึ่งสองสาม <laughs> หนึ่งสองเออเออ
ไม่ออก เอ่อไม่เห็นสีเลย
คือนี่คือ iPhone สิบสอง Pro Max สีทอง
Yeah, that's so my, my problem problem when I was talking to the case and they showed like they was like the Apple Store in, in,
เนาะ สีทอง นะฮะ อื ม
in the U S
อื
the
ม
Apple Store,
สวยงามฮะ
and they showed me
อื มคือคือขอบเนี่ย
they discontinued support in Germany.
ขอบเนี่ยมันเงามากเห็นไหม ขอบมันเงา เงาเงา
It was only U S
วุบวับวุบวับเลย
telecom company.
สวยงามสวยจริงสวยจริงเอาละฮะโอเคและนี่ฮะเราจะรีวิวเคส Spigen กันนะครับผมสำหรับไป Spigen ตัวนี้นี่เป็น Spigen ที่ต้องบอกว่ากันกระแทกฮะกันกระแทกนี่ครับ military grade เห็นไหมฮะนี่ดูครับผมอ่าโอเคครับผมไม่เห็นนะฮะโอเคอ่านี่นี่นี่เห็นยังใสเนาะกันกระแทกนะฮะโอเคเราจะมาดูกันนะครับผมมาคือด้วยความที่ตั้งแต่แรกเนี่ยเราเราแกะฟิล์มไปแล้วคือเราถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วล่ะปรากฏมันมันเด้งนั่นเองเราก็เลยโอเคมาถ่ายใหม่นะซึ่งอันนี้โอเคนี่ก็คือเคส Spigen ที่เป็นเคส Ultra hybrid นะเป็นคริสตัลไฮบริดกันกระแทกคือขอบข้างเนี่ยลองสังเกตไหมขอบข้างจะจะยุ่นยุ่นเรียกว่ายุ่นยุ่นเนาะส่วนข้างหลังจะเห็นไหมแข็งๆเนาะอ่ะเราจะมาใส่กันดีกว่าให้เสียเวลานะครับมากดเข้าไปที่กล้องก่อนแล้วก็เช็ดสักนิดนึง แล้วก็ กดปุ๊บ กดปุ๊บ แล้วก็กดอีกปุ๊บ โอเค เรียบร้อยครับผม สวยงามฮะ ดูครับผม ด้านหน้าด้านหลังครับ คือเครื่องนี้เหมาะกับสีทองจริงๆ ดู สวยงาม ไม่มีฟองอากาศ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยดูฮะ เห็นไหมเขาเว้นช่องกล้องมาเนาะ คือวาง คือวางอย่างเงี้ย เห็นป่ะ ดูนะ เขาก็จะเว้นช่องกล้องมา วาง วางบนพื้นยังไงก็ไม่ ต้องบอกว่าไม่โดนอ่ะ ส่วนข้างหน้าฮะ ลองดูครับ เขายกสูงมา เขายกสูงมาเห็นไหม ดูนะ เขายกสูงมานิดนึงเนาะ คือเวลาตกเนี่ย มันก็จะแบบ ต้องบอกว่าดีงามฮะ ดีงาม เครื่องมันสวยมากเลยนะ คือเครื่องมันดูแพงมาก ซึ่งมันก็แพงจริงๆ แพงสมราคาจริงๆนะ คือเคสเนี่ยก็ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆ ก็แปดร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันเนาะ โอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิป Basic Boon คลิปนี้ฮะ ก็รีวิวเป็นรีวิวเคสเป็นหลักละกันสำหรับการมารับเครื่องที่ Apple Store ก็ขอแค่คุณมาตรงเวลามาถูกเวลา เสร็จปุ๊บเขาก็พาคุณขึ้นมาข้างบนแล้วก็รับเครื่อง แค่นี้ก็เรียบร้อยเขาก็ฟรีสไตล์คุณเลยฮะ อยากทำอะไรก็ทำเนาะ เพราะฉะนั้นฮะก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max ฮะ ถามว่าอนาคตคลิป Basic Boon จะพาไปไหน จะไปรีวิวอะไร พูดเลยว่าโปรดติดตามฮะ Basic Boon คิดถึงทุกคนจริงๆฮะสำหรับวันนี้ฮะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีและราตรีสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านครับผม สวัสดีสวัสดีครับผม